สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับแอดมินหัวใจนะครับเจฟนะครับกับเรียกได้ว่าเป็นเทปพิเศษนะครับที่วันนี้พวกเรา IXNITE นะฮะตัวผมนะฮะจะมา Review นะครับ Preview ให้ด้วยสำหรับชุด Call of Duty Bundle นะครับภาค 3 ด้วยกันนะครับนี่โอ้โหผมต้องบอกว่าผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาแกะให้ชมกันแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็เบื้องต้นนะครับตัวกล่องก็จะเป็นเครื่องลายพิเศษที่มาพร้อมกับเกมนะครับแล้วก็เป็นสีพิเศษด้วยเป็นลวดลายส้มนะฮะสีส้มๆแล้วก็เป็นเลข3นะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับโบนัสนะฮะ Nuketown นะครับ map รู้สึกว่า map pack ตัวนี้น่าจะมากับแผ่นธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษนะครับโอ้โห อีกสิ่งหนึ่งนะฮะฮาร์ดดิสก์นะครับมาเป็น1เทราไบต์นะครับไม่ใช่500กิกะไบต์เหมือนเครื่องทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่กำลังเล็งจะซื้อ PS4 หรือมีอยู่แล้วแต่อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับมา ต้องบอกว่านี่แกะครั้งแรกนะฮะอาจจะมีแบบตะกุกตะกักไปบ้างนิดนึง โอ้โหนี่ตื่นเต้นมากเลยนะคือตัวผมเองเป็นคนที่เล่น Call of Duty มาทุกภาคอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ถือเป็นอีกภาคที่เฝ้ารอ ตัวกล่องนะฮะ ค่อนข้าง Exclusive มากเป็นกล่องขาวล้วนนะครับก็จริงๆจะเหมือนกับพวก Limited ของเครื่องอื่นๆก็จะเป็นขาวล้วนแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่รู้สึกว่ากล่องนี้จะไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อเหมือนกันนะครับเป็นเปิด ไม่เหมือนจริงด้วยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยแกะมาปกติมันจะเป็นกล่องที่เปิดขึ้นด้านบนนะครับแต่อันนี้จะเป็นเปิดด้านข้างนะครับให้บรรยากาศเหมือน Play 2นะผมว่ามันเหมือนกล่อง Play 2นี่เหมือนกล่อง Play 2 Play 3ใช่โอ้โหสิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ จอยฮะแกะมาดูเลยครับ ลวดลายนะครับสีก็จริงๆส้มแหละต้องบอกว่าเป็นสีส้มเลยนะครับจะมีที่ตัวอนาล็อกกับตัวจอยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรพิเศษนอกจากสีส้มนะครับแต่ก็มีเลข3ซึ่งก็เป็นโลโก้หลักของภาคนี้นะครับต้องบอกว่าดูดีไม่ใช่น้อยนะฮะอย่างแรกแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานนะครับหูฟังสาย USB สายไฟแล้วก็ HDMI นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานที่แถมมากับทุกเครื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นขอข้ามไปก่อนเลยนะครับ มาแล้วฮะกับพระเอกของงานนะครับ อยากแกะจะตายอยู่แล้วนะฮะ ให้ดูกันก่อนอันนี้แผ่นเกมเท่าที่ทราบน่าจะเหมือนกับตัวปกติทุกประการนะครับยกเว้นสติกเกอร์ที่แปะอยู่ด้านนอกว่า Bundle Only นะครับแต่ว่าเป็นสติกเกอร์ด้านนอกนะครับไม่ต้องห่วงไม่ใช่ที่ปกนะครับปกเหมือนกันเลยกับตัวธรรมดา แล้วก็มี DLC นะครับอ๋ออันนี้เป็น Extend Warranty นะครับแสดงว่าเครื่องตัวนี้เป็นประกัน2ปีนะครับปกติเครื่อง Play จะประกัน1ปีส่วนใบนี้คือเราสามารถที่จะไปลงทะเบียนเพื่อเพิ่มอีก1ปีได้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้2ปีแน่นอนนะครับ แกะเลยดีกว่า โอ้โห อะไรอ่ะนี่ผู้ชมไม่เห็นนะแต่ผมเห็นแล้วนะครับนี่ มีลายเรืองๆนะฮะสวยมากสวยมาก ยังไม่แกะเลยนะครับสวยซะแล้ว เริ่มกันเลยนะครับสำหรับแทนแทนแทน Call of Duty Black Ops 3 Bundle นะครับ โอ้โห เฮ้ย ดีงามอ่ะ คือ โอ้ นี่ ด้านล่างมีลายด้วยนะฮะ เป็นลาย น่าจะเป็นพวก mark โลโก้ของภาคนี้นะครับ เป็นกะโหลก เป็นโลโก้ต่างๆ แล้วก็เป็นเลข 3 นะครับ แล้วก็ โอ้โหตรงนี้ไม่เหมือนกับของคนอื่นด้วยนะครับ มีสีด้วยนะฮะ ปกติมันจะเป็นสีปกติ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นบอร์ดตัวใหม่นะฮะ เท่าที่ทราบ จริงๆด้วยเป็นบอร์ดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นปุ่มตรงนี้จะใช้เป็นการเป็นปุ่มแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นหน้าสัมผัสเหมือนเครื่องรุ่นเก่านะครับ แล้วก็ลวดลายนะครับ มองแนวนอนอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามองแนวตั้งนี้ผมว่ามันเด่นนะ มันเด่นมากนะ ลองนึกสภาพวางกับพวกเครื่องเล่นอื่นๆนะครับ เครื่องตัวนี้เด่นออกมาแน่นอน เพราะสีค่อนข้างแบบฉูดฉาดดิงบังออกมาเลยนะครับ ส่วนภายในกล่องอื่นๆนะครับ นอกจากที่ให้ชมกันไปมีอะไรอีกบ้าง ก็มี <coughs> เป็น PlayStation Plus นะครับ 1 ปีนะครับ โอ้ให้ 1 ปีเลย สวยสวยคุ้มนะฮะ ก็ 1 ปีนี้จะใช้ได้กับโซนเอเชียนะครับ สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทยแลนด์ อินโดนีเซีย พวกนี้นะครับ ใช้ได้จนถึงปีหน้าเลย เพราะฉะนั้นก็ใครมีก็เก็บไปได้นะครับ ถ้ายังไม่พร้อมจะใช้ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คู่มือใบหนึ่งนะครับ สิริรวมของที่พิเศษที่แตกต่างจากคนอื่นจริงๆ ก็จะเป็นตัวจอยตัว plus นะครับ แล้วก็ตัวประกันเพิ่ม อีก 1 ปีนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างฮะ สวยงามมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยว่าตัวผมเองมีเครื่องอยู่แล้ว แต่ก็พอแกะแล้วรู้สึกหวั่นๆเลยอยากได้อีกเครื่อง หนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ยสวยสวยสวย ก็สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับร้าน Nadz Project นะครับที่ส่งเครื่องนี้มาให้กับพวกเราได้ Review กันนะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นเรียกว่าดีเป็นสปอนเซอร์แรกของพวกเราเลยนะครับ แอบรู้สึกดีใจเล็กๆนะครับที่ได้เครื่องมา Review ในครั้งนี้นะฮะก็ใครที่สนใจนะครับสำหรับ Call of Duty Black Ops 3 Bundle ของ PS4 นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Nadz Project ทุกสาขานะครับ ราคาเครื่องเบื้องต้นจากณวันที่พวกเราถ่ายกันตรงนี้รู้สึกจะอยู่ที่ 18,900 นะครับ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อทางร้านดูนะฮะ ส่วนตอนนี้ผมขอไปเปิดซิงเครื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับ อยากแกะทั้งเกมอยากแกะทั้งเครื่องนะครับเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้านะครับ ว่าเราจะมา Review อะไรกันนะครับสวัสดีครับผม